เขาเดินยากมากเลย ทำไงดี
จงรัก จงหลง จงกด subscribe
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกล้งทัชชี่กัน คือเขาได้เอาตุ๊กตามือสองนะคะ เข้ามาในบ้านไว้ทุกคนโคตรบังเอิญอะวันนั้น เป็นวันที่ทีมงานไปรับตุ๊กตามือสองที่ร้านตุ๊กตามือสองใช่ปะแล้วเขาทักมาแบบนี้เว้ย
เขาพูดว่าอะไรนะ
เพราะว่าตอนดึกอย่าเดินเพ่นพ่านนะลูกว่ะ พูดอย่างเงี้ย
ทัชชี่ก็เลยกลัวมากๆเลยนะคะทุกคนแบบจะให้ออกจากบ้านจะให้ออกจากบ้านอย่างเดียวเลย วันนี้เขาก็เลยจะแกล้งทัชค่ะทุกคน คือคืนนี้เขาวางแผนไว้ว่าเขาอะจะออกไปถ่ายงานข้างนอก แล้วทัชชี่มันต้องอยู่บ้านคนเดียวใช่ปะ แต่ ตุ๊กตาอาจจะเดินได้ตอนดึกๆก็ได้นะ มาดูกันว่าทัชจะทำยังไงเมื่อ เจอตุ๊กตาผีสิง มันไม่ได้มีผีจริงๆใช่ไหมอะไม่น่าหรอกใช่ปะทำไมเขาทักอย่างนั้นนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคนคือตอนไปเอาตุ๊กตาเขาทักเลยว่าระวังมันเดินนะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตที่แบบว่าไม่มีใครเอามันมานานมากแล้วอะเขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันหลอนจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะทุกคน แต่ทัชชี่มันกลัวมากอะก็เลยจะมาแกล้งมันซะหน่อย รอตอนดึกๆค่อยเริ่มแผนการกัน ไม่
อืม
มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
อะไร อะไรเนี่ย
คือ เมื่อกี้น้องทีมงานเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานตอนเย็นๆอะ อยู่ดีๆอะประตูอะมันก็เปิดง้างเองเว้ย ปกติไม่เคยง้างเองเลย
ปกติไม่เป็นนะ
เฮ้ย
ตุ๊กตาเปล่าวะ
แกว่าใช่ปะ
ไปเอามาใหม่
นั่นดิทำไมมันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่บ้านวะ
ให้น้องตุ๊กตาไปทิ้งไป
เฮ้ย
เออเพราะว่า
พี่ว่าพอตุ๊กตาเหรอ
ทิ้งเลยทิ้งเลย อันตรายไม่ค่อยเอาของใหม่เข้าบ้านมัน ไม่รู้ที่มาที่ไปเสี่ยง
ทุกคนเมื่อกี้นะคะ เขาไปเล่าเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นหลังจากเอาตุ๊กตาเข้ามาในบ้านที่น้องทีมงานเจอกันนะไม่ใช่เรื่องแต่งเรื่องจริง อยู่ดีๆอะทุกคนประตูมันจะแน่นใช่ปะมันจะกึกอะปกตินะทุกคนลองดูนะ ประตูมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะแล้วมันก็จะดัง อยู่ดีๆเว้ยทุกคนนั่งทำงานกันอยู่อยู่ดีประตูเป็นเงี้ย เนี่ยอยู่ดีๆประตูมีเสียง อย่างเงี้ย จริงทุกคนแล้วคือจังหวะที่ปิดกับจังหวะที่มันเปิดออกเองคือนานมากเป็นชั่วโมงอะทุกคนแล้วไม่ใช่แค่ทีมงานเจอ จริงๆมีอีกคลิปหนึ่งนะทุกคนที่เขาถ่ายกับทัศอะ หลังจากเอาตุ๊กตามา มีเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะ อินเสิร์ต พี่เขาว่าเราไม่ทัน
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงจึ๊กเลย ประตูเปิดเองอะ
เห็นชัดๆเลยเหรอ
เห็นกันฮะ
มันเปิดเองเหรอ
แต่ไม่มีบิดมันไม่มีคนบิดนะ
หันไปตอนกึ๊กพอดีอ่ะไม่เห็นว่าบิด
ช็อกมาก ทุกคนคือประตูห้องนั้นอะห้องนั่งเล่นเป็นประตูที่แบบแข็งแรงมากแล้วทัศน์มันก็ระแวงตุ๊กตาเนี่ยมาตั้งแต่วันที่เข้ามามันบอกมันขนลุกนะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเหตุการณ์มันเกิดซ้ำกันสองรอบเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เลยทุกคนก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตุ๊กตาจริงๆหรือเปล่าแต่ตอนนี้ขนลุกมากเอาจริงทุกคนตอนนี้ทัชชี่มันเจอเรื่องราวมากมายแล้ว คืนนี้ถ้ามันเจอตุ๊กตาผีสิง มันต้องกลัวแน่ แต่มันคงไม่ได้สิงจริงๆใช่ไหมทุกคน ตัวมันใหญ่มากเลยอะ ทุกคนต้องเห็นอะ ทุกคนคะตอนนี้เขาได้บอกทัชชี่เรียบร้อยแล้วนะ ว่าเขาว่าจะออกไปข้างนอกเว้ยเพราะว่าจะไปถ่ายคลิปตอนนี้นางเล่นเกมอยู่นะคะทุกคนแต่คนที่ออกไปไม่ใช่เขาหรอกค่ะแต่เป็น ทีมงาน เตรียมออกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกคนเพราะว่าถ้าทัชชี่นะคะเห็นว่ารถอยู่มันก็รู้แน่เลยเว้ยว่าเขาว่ายังอยู่บ้านเนี่ยแผนแยบยนต์ไหมวางแผนบ่อยมันต้องแยบยนต์ขึ้น
ของแก้มหนึ่ง
ออกรถได้เลย ไปแล้วทุกคน แนบเนียน อาจุม่าไปแล้วแต่อาจุม่าไม่ได้ไป มามาล่าห้ามบอกใครนะว่าหมามีอยู่ในนี้ เข้าใจเปล่า ดีมากทุกคนคะและนี่ก็คือ ตุ๊กตามือสองที่เขาได้มา หล่อนไหมทุกคน
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วตัวที่เขาจะต้องไปอยู่ข้างในให้ทายว่าตัวไหน ตัวที่แนบเนียนที่สุดค่ะตัวนี้ เห็นไหมมันเหี่ยวๆค่ะเขาได้ทำการเลาะเครื่องในข้างในมันออกเรียบร้อยแล้วอาชีพมันกลัวมากเลยเว้ย มาหนาหมอเขาให้เอาออกไปตั้งแต่วันแรกที่แบบว่าทุกตัวมาอยู่ที่นี่เลยแต่เอาจริงมันก็หลอนจริงๆอะทุกคน สภาพแต่ละตัวคือแบบ ใส่ยังไง
เอาขาใส่เข้าไปก่อน
ใส่แล้วเนี่ย คนเดี๋ยวทัดไปเล่นเกมเสร็จต้องรีบแล้ว เฮ้ยเกมแล้วใส่ได้ เฮ้ยได้ ข้างใน ข้างในมันเป็นห้องสกปรกสกปรก
พอหัวพี่เข้าไปได้ปุ๊บทุกอย่างมันจะดีขึ้นใช่
จริงเหรอ
ใช่ นี่แหละพี่เออ
เฮ้ย
หยิบหมวกข้างหลังพี่
ไหนอะ
ดูดิ
ยัดเข้าไปให้พี่เขาหน่อย
ได้แล้ว
โอเค
ทุกคนหมีเรามีกล้องนะ สุดยอด เห็นทุกอย่างแล้ว เนียนมากเนียนมากเนียนน่ารัก โอเคทุกคนเขาจะกลายเป็นหมีผีสิงในบ้านนั่งยังไงให้เหมือนหมีดีอะเนี่ย ต้องนั่งให้เหมือนหมีเนาะ ได้ปะ อย่างนี้เหรอ
เออ
โอ้ย
ด็อกเตอร์ไค
ดรไคแมน
ความสวยก็มาเป็นระยะ ไม่ห่างหาย ความสวยก็มาเป็นระยะ ไม่ห่างหาย นี่สวยแบบพอจำได้นะ ไอ้ที่จำไม่ได้อะ อีกเพียบขอบอก
ผมต้องไปปลดกู เอาออกนะ
โอโออิงอือเออ โย
จับมันปวดรอบ
ทุกท่าน ขอขอบพระคุณเป็นอย่าง
แกไม่รอดแน่ อย่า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 
หมดอ่ะ แกล้งกูเหรอนั่งดี
ทุกคนนัดเกือบจับเราได้แล้วโอ้โชคดีเลยที่เรามีแผนสำรองอะ ทัชชี่มันขี้สงสัยมากเว้ย เมื่อกี้น่าจะหลอกล่อความสนใจมันได้ เดี๋ยวเขาจะทำการเอาหมีตัวเนี้ยไปไว้หน้าห้องน้ำเว้ย มันจะหลอนมากแน่ๆ ไป โอ้ยหนัก โอ้ย หมีหนักมาก ไปมาแล้ว เขาเดินไม่สบาย เขาเดินยากมากเลย ทำไงดี
น้ำหนึ่ง เฮ้ย ใครอยู่วะ ใครแกล้งวะ เบ๊
ทุกคนทัดมันคิดว่าเขาแกล้ง
ไม่หลับวะ ฮัลโหล น้ำหนึ่งทำอะไรอยู่ไม่รับโทรศัพท์เลย อ๋อเหรอ ถ่ายงานอยู่ เนาะไม่มีใครอยู่ในบ้านมะ ไม่มีเลยเหรอวะ สักคนเลยเนี่ย ไม่เป็นไร หมอหนึ่งว่างถ่ายเสร็จรีบรับสายแล้ว โอเคครับ ว่ามีคนแกล้ง
โอ๊ยปวดคอเลย
แกล้งวะ เป๊ะ
ทุกคนตอนนี้ทัชชี่แบบว่า หัวเสียเลยอ่ะ มันกลัวมากเว้ย ปิดไฟก่อนเดี๋ยวมันรู้อยู่ในนี้
ไม่รับวะ
เขาง่วงนอนนะ ช่วยด้วยตาเขาจะปิด ง่วงมาก ไม่ได้ตื่นตื่นตื่น แอบนานไปด้วยทุกคนกลัว ทุกคนแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้กลับบ้านเว้ยเราต้องกลับบ้าน ไปกลับบ้านก่อน ออกทางห้องทีมงาน น่าจะปลอดภัยสุด โอ้ยมืดมากเลย มืดเกินอะ
และถ้ามันจะมีใครสักคนหนึ่งที่ผิดให้มันผิดที่กู
อย่าเอามา ท่านี้ไปเนี่ย ท่านี้ทำไป เนี่ย
ออกทางที่ปลอดภัยสุด เนี่ยเขาโทรตามทีมงานให้กลับมาก่อนนะทุกคนทีมงานไปแอบอยู่ข้างๆหมู่บ้าน มาแล้วทุกคน อาจุมากลับบ้านแล้ว ฮาชี่แกงงแน่ หาฉันทั้งบ้านเลยฉันเพิ่งกลับบ้านเอง ทุกคนเชื่อป่าวว่าตอนนี้ทัชชี่ได้ยินแล้วเว้ยว่าเขาเพิ่งกลับบ้านทำแบบว่าเหมือนยกของออกจากบ้านนะ
เป๊ะ
ถึงบ้านแล้ว ทัชชี่มันเอาหมีมาโยน ทุกคนมันเอาหมีมาโยนตรงนี้
ไหนมา
ถ่ายคลิปเสร็จเอง
ไม่อยู่บ้านเหรอ
ฮะ
แกล้งใช่ปะ
เกิดอะไรขึ้น
เอาตุ๊กตาไปทิ้งเลย
ทำไมอ่ะ
มันเป็นผี
มันไม่ใช่ผี
ทิ้ง เผามันด้วย
เฮ้ย
ทิ้งเนี่ย แกอยู่บ้านคนเดียว
ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันขยับได้
บ้านะแกหลอนไปเอง
แกลองมาดูไหมแกลองมาดูไหม
นี่มันไม่มีอะไร แกคิดไปเองหรือเปล่าตุ๊กตาที่ไหนจะขยับได้เฮ้ยทัศน์ แกทำอะไรเนี่ย
ทิ้ง
เฮ้ยแกไปทิ้งหมดเลยเหรอ
ใช่
มันเพิ่งมาอยู่ได้ทีเดียวเองนะ
มันแปลกตั้งแต่เมื่อวานที่แกบอกแล้ว ว่าแกบอกว่าน้องเจออะไรเมื่อวาน
ปิดประตูเราก็ปิดเราก็เจอเหมือนกัน
เออก็นี่ไง
แต่มันอาจจะไม่ใช่ตุ๊กตาก็ได้พี่
ไปเอามาทำไมอ่ะ ไม่ใช่แล้วพี่ฉันอยู่คนเดียวเนี่ย มันขยับได้ไง
แกคิดไปเองเว้ยมัน
มันย้ายที่ได้
บ้ามันทำไม่ได้ทัชชี่แกเป็นอะไร มันจะขยับได้ไง
ขยับไม่ได้ก็แย่นะพี่ ฉันเจอเลยตัวหนึ่ง
ไหน
มันโผล่มาที่ลิฟต์ด้วย
ตัวไหน
เออไอตัวนั้นมันหาย
เฮ้ยทัศน์แกใจเย็นๆมันไม่มีอะไรเว้ย แกคิดมากไปเอง
ไอตัวมีหาย
หมีไหน
หมีใหญ่ๆอ่ะ
หมีใหญ่มีตัวเดียวอยู่ข้างหน้านั่นไง นี่หมีใหญ่มีตัวเดียว หมีไหนอะ
แล้วแกสั่งพิซซ่ามาวะ
ไม่ได้สั่ง ไม่ได้สั่งอะไรเลย ไม่มีอะไรพี่
ไปถ่ายคลิปอีกคนทีมงานไปอีกคน
ทีมงานมาทั้งหมด3 คน
มีใครแกล้งฉันอยู่ มันหายไปตัวหนึ่ง
ไม่มี เขาเอาตุ๊กตามา6 ตัว มันจะมีได้ไงอะพี่
ตอนแกเอามามีหมีไหม
มีหมีตัวหนึ่ง
สี
สีน้ำตาล
เข้มหรืออ่อน
น้ำตาลเข้มดิ
มีน้ำตาลอ่อนอีกตัวหนึ่ง
นี่ไงเนี่ยตัวข้างหน้าเนี่ยโอป้า
มีอีกตัวหนึ่ง
ไม่มีจริงๆมี6 ตัวอะนับ 1 2 3แล้วที่แกโยนไปหน้าบ้าน4หมาอีก5แล้วก็หมีที่แกวางไว้นอนหน้าประตูอีก6มีแค่นี้เลยพี่
แกน้ำใหม่ดิ
นี่ไง1 2 3ไอ้หน้าประตูหมีสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นตัวที่4แล้วก็ มีไอ้ตัวที่แก
มีสีน้ำตาลไหน
มีสีน้ำตาลที่ไม่มีขนอ่ะ
น้ำตาลอ่อน
เออ
ก็นั่นแหละตัวนั้นหาย
ไม่ใช่ไอ้ตัวที่แกโยนไปข้างล่างอ่ะ ไอ้ตัวน้ำตาลเมื่อกี้
ไม่รู้ไปเผา
เฮ้ยบี้อย่าพึ่งเฮ้ยทัดยาเผื่อมันมีอะไรสิงขึ้นมา แกไม่เผาเดี๋ยวมันจะเป็นคำสาปนะเว้ย
ตอนฉันไปเอาพิซซ่า มันตกมาจากบันไดเลย มันอยู่ในห้องมันมาได้ไง
มันจะเป็นไปได้ไงพี่ไม่ได้
มันเป็นก็ฉันอยู่คนเดียวอะฉันเห็นจะมันลงมาที่ฉันโยนไปหน้าบ้านมันอยู่ตรงนี้
มันไม่มีพี่แกคิดไปเอง
แต่ตัวหนึ่งมันหาย
มันจะหายได้ไงมันมีหกตัวเอง
มันมีตัวหนึ่งมันเรียกรปภ
เฮ้ย ถ้าใจเย็น
ให้รปภมาเฝ้าเลยแล้วคนช่วยกันค้นบ้านมันมีหนึ่งตัวมันหาย โกหกทำไมวะ
ฮะ แกไม่สบายปะเนี่ย นี่แกใจเย็นก่อน เฮ้ยทัดยา แกไปไหน พี่แก
อะไร
ใจเย็นๆไม่มีอะไรเว้ยแกตาฝาด
อะไร โอ้โห
มันจะมีได้ไงพี่
เจอตั้งกี่ครั้ง
แกใจเย็นมันไม่มีอะไรหมีที่ไหนมันจะเดินได้
ทำไม
ไม่จะได้รู้ไงว่าแบบมันมีจริงหรือเปล่าก็อยากรู้มากคนดูก็อยากรู้ใช่ปะล่ะ ทุกคนอาชีไอ้นี่ไปแล้วเว้ยมันคิดมากไปแล้วมันกลัวจนเพี้ยนไปแล้วเว้ยทุกคน
ถ้าเป็นคน
มันไม่มีอะไรเลยเว้ยไปฟ้องเขาเขาก็งงหมดก็ตุ๊กตาหมีที่ไหนเดินได้
ไม่เชื่อไง ฮะ ไสยศาสตร์มันมีผีมันมี เนี่ย
เฮ้ยทัด เฮ้ยทัดอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นทัดใจเย็น ทัดยา
ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เลย
ทัดยา ทัดแกใจเย็นแกวางก่อนถ้าเขาแกล้ง หมีตัวนั้นคือเขาเอง
งงงง
เขาล้อเล่นหมีตัวนั้นคือเขาเองทัด
มันจะเป็นแกได้ไง เนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้
ทัดมันเป็นเขาจริงๆตอนแรกเขาอยู่ในนั้นแล้วเขาให้ทีมงานเขาไปอยู่แทนทัดยาให้ทีมงานเขาไปอยู่แทนไหนมีส่งเสียงหน่อย
ฮัลโหล
เห็นไหมบอกแล้ว ทุกคนอาชีโดนแล้วกลัวผีหมีจัดเห็นหมีไหมล่ะ
เหี้ยมึง
เหนื่อยเลยวันนี้เมื่อกี้ดูหมดแรงขนาดนี้พี่
น่าจะเป็นแกได้ไง แกไม่ได้อยู่บ้าน ฉันหาทั่วแล้วไม่มีใครเลย
ก็ฉันอยู่ในหมีไง แล้วก็ให้ทีมงานออกเอารถออกไปเอง แบบว่าไม่มีฉัน
แล้วตอนที่หมีหายไป
อายฉันเอาหมีให้ทีมงาน ไปใส่ชุด ทุกคนแต่ชี้เงียบมากไม่เคยเห็นมันเงียบขนาดนี้เลย โอ้ยแกล้งแล้วแกกลัวผีหมีอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันกลัวมากเว้ย
ทีนี้เราอยู่บ้านคนเดียว ส่วนมันมีไหมผีอ่ะ
มันมีเฮ้ยเขาไม่รู้อ่ะแต่เหตุการณ์นั้นเป็นจริงๆนะทุกคนอันนั้นไม่ได้แกล้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะทุกคนอาชีช็อกไปแล้ว ไปเปิดไฟให้ก่อน ใจเย็นพี่กินน้ำกินน้ำเดี๋ยวไปสั่งข้าวมาให้ทุกคนมันแบบมันให้ทีมงานทุกคนนะเอาเนี่ยกลับบ้านไปคนละตัวเลยเว้ยไม่มีใครกล้าเอากลับเป็นสักคนพวกนี้เขาไปคืนแล้วถ้าทัดกลัว
Your call has been forwarded to an automatic voice message.
มันเงียบมากเลย ช็อกอยู่ขอโทษ
เด็กที่มันจะเป็น ครับ
อุ้ย
ขา
ทุกคนนะคะก็เป็นยังไงบ้าง กับการแกล้งหมีผีทัชชี่นะทุกคนมันเป็นตุ๊กตามือสองแล้วทัชชี่ก็กลัวมากๆเลยแต่จริงๆมันก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นจริงๆแหละแต่เขาก็ไม่รู้มันเกิดจากหมีหรือว่า ไม่ใช่นะทุกคนแต่ผีหมีวันนี้เป็นเขาเอง หลอนปะถ้าทุกคนเจอผีหมีแบบนี้จะทำยังไงคะจะทำยังไงกับหมีตัวนั้น วันนี้ไปนอนแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูแลทัชชี่ก่อนนะ น่าจะช็อกไปแล้วอ่ะมันเงียบมากเลยทุกคนวันนี้มันมาแปลกไปแล้วบ๊ายบายผีหมีตี 3ก็ถ้าใครอยากได้ตุ๊กตาอันนี้นะคะก็ทักมานะทุกคนเดี๋ยวส่งต่อ
โอปป้า and อาจุมม่ามีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้